ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ถ้าได้ยินคำนี้เมื่อไหร่ มั่นใจได้เลยว่า เตรียมโดนทิ้งแน่นอนครับ เหมือนเป็นลางบอกเหตุยังไงไม่รู้ ที่ต่อให้สนิทสนมกันแค่ไหน ก็สามารถกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันได้อย่างไม่ยากเย็นเลย อย่างเช่นคู่ของ CM Punk และ Colt Cabana เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ทำไมเพื่อนที่รักกันจะเป็นจะตาย กลับกลายเป็นศัตรูที่ไม่มีวันญาติดีกันได้เลย จริงๆจะทำเรื่องนี้ตั้งนานแล้วครับ แต่แอดมินยุ่งเหลือเกิน คือถ้าแอดหายไปนานๆสันนิษฐานได้เลยครับ ไม่งานเยอะก็ป่วยนั่นแหละ มีอยู่2อย่าง อยากทำจะตายคลิปเนี่ย แต่ไม่มีเวลาครับ วันนี้พอมีเวลาอยู่นิดหน่อย แอดก็อยากทำคลิปทักทาย ว่าเฮ้ยช่องแฟนมวยปล้ำยังอยู่นะ อย่าเพิ่งหายจากกันไปไหนก่อน อ่ะทีนี้ ก็มาพูดเรื่องราวของคลิปนี้กัน กับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เริ่มจากการที่ CM Punk ได้เข้าฝึกฝนวิชามวยปล้ำอย่างจริงจังกับ Ace Steel และ Danny Dominion ในค่ายฝึก Steel Domain Wrestling และเขาก็ได้เจอกับ Colt Cabana และก็ขึ้นปล้ำกัน จนกลายมาเป็นคู่ซี้ทั้งในจอที่กลายมาเป็นแชมป์แท็กทีมคู่กัน แล้วก็สร้างกลุ่มทั้ง Gold Born Mafia และ Second City Saints ส่วนนอกจอก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆเลย ที่แม้ไม่ได้เจอกัน แต่ก็มีการโทรคุยติดต่อกันมาตลอด และทั้งคู่ก็ได้เข้าสู่สมาคมยักษ์ใหญ่อย่าง WWE แต่ดูเหมือนว่าอาชีพของโคคาบาน่าใน WWE ก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่ตามสมาคม กลายเป็นเพียงตัวประกอบที่แทบจะไม่มีบทบาททางทีวีเท่าไหร่เลย และก็ออกจากสมาคมไป กลับกลายเป็นดาวรุ่ง ดาวดังประจำสมาคมอินดี้อย่าง Ring of Honor ไปแทน แต่ CM Punk กลับกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจนก้าวสู่ระดับแชมป์โลกของสมาคม WWE ได้ และยิ่งกลายเป็นขวัญใจหลังจากที่เขาออกมาแฉ WWE นอกบทในศึกรอ จริงๆก็อยู่ในบทนั่นแหละ โดยออกมาบรรยายความรู้สึกของเขากับเรื่องราวหลังฉากใน WWE และบอกว่าตัวเขาควรจะได้ปล้ำคู่เอกใน WrestleMania ไม่ใช่ซีน่าและจะคว้าแชมป์จากซีน่าและอาจจะออกไปปล้ำที่ New Japan ไม่ก็ Ring of Honor และพอพูดถึง Ring of Honor พังก็เลยพูดทักทายโคคาบาน่าออกกลางรายการศึกรอเลย ก็เลยยืนยันได้เลยว่าทั้งคู่นี้มันซี้กันจริงๆ และพังก็กลายมาเป็นสตาร์ระดับสูงครองแชมป์มาอย่างยาวนานใน WWE จนสุดท้ายก็เกิดแตกหักกับสมาคมจริงๆ จนพังออกจากสมาคมไปดื้อๆหลังจากปล้ำในแมตช์ Royal Rumble ปี 2014 เสร็จ และไม่ได้แค่หายใน WWE แต่เหมือนจะหายจากโลกนี้ไปเลย โดยมีข่าวแค่ว่าเขาไปแต่งงานกับ AJ Lee นักมวยปล้ำสาวในสมาคม WWE เช่นกัน และหลังจากนั้นพังก็โดนไล่ออกไปเลย แต่เขาก็ยังคงไม่ได้มาอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่อย่างใด และช่องทางใดเลยด้วยซ้ำ เก็บตัวเงียบ จนกระทั่งมีประกาศว่า CM Punk จะมาเป็นแขกรับเชิญ และพูดคุยเปิดอกในรายการพอดแคสต์ Art of Wrestling ของ Colt Cabana เพื่อนซี้ของเขาเนี่ยแหละ ที่ถือเป็นคนที่พังไว้ใจที่สุดในการให้สัมภาษณ์และดำเนินรายการ ซึ่งพังก็ออกมาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า WWE ทำไม่ดีกับเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งเรื่องราวก็เคยพูดไปแล้วในคลิปนี้ก็ลองย้อนกลับไปฟังกันได้ โดยหนึ่งในเนื้อหาของพอดแคสต์นั้น พังได้พูดถึง วิธีการรักษาของหมอคริสอามานที่ทำให้เขาติดเชื้อจนเกิดเป็นก้อนเนื้อที่บริเวณหลังบวมขึ้นมา จริงๆจะอยู่บริเวณบั้นท้ายครับ แต่หมอบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงแค่ก้อนไขมัน แต่ก้อนนี้เริ่มเปลี่ยนสี จนเขาไปเช็คกับคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นหมอนะครับที่ AJ Lee รู้จัก ผลปรากฏว่าเขาติดเชื้อนะเนี่ย เขาอาจจะตายจากโรคนี้ไปได้เลยนะ ถ้าไม่รีบรักษาอะไรประมาณนี้ อันนี้คือจุดเริ่มเรื่องนะครับ พอหลังจากนั้นคริสอามานฟ้องร้องหมิ่นประมาท CM Punk และ Colt Cabana ด้วย ที่ทั้งสองจัดพอดแคสต์นี้ขึ้นมา และมีช่วงหนึ่งที่ไปดูถูกวิชาชีพของเขา หาว่าเอ้ยเขาไม่ยอมรักษา ทั้งที่ CM Punk เนี่ยจริงๆปกปิดนะ ไม่ได้บอกสาเหตุหรืออาการอะไรใดๆเลย งั้นเขาก็รักษาแล้ว CM Punk อ่ะไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาอ่ะฝืนปล้ำ เพราะกลัวว่าถ้าเขาพักไป เขาอาจจะไม่ได้กลายเป็นปล้ำคู่เอกในศึก WrestleMania และพอรู้ข่าวว่าเขาก็ไม่ได้ปล้ำคู่เอกใน WrestleMania ครั้งที่ 30 อยู่ดี ต้องมาเจอกับตาลูกเขยแทนเนี่ยแหละ ก็ทำให้พังแบบไม่พอใจก็ออกจากสมาคมไปไม่ได้บาดเจ็บแต่อย่างใดอะไรอย่างนั้นเลย กลายเป็นคดีใหญ่โตสำหรับวงการมวยปล้ำในช่วงนั้นเลยนะ แต่ผลปรากฏว่าคดีพลิก พังและ Colt Cabana ชนะคดี แต่ถ้าว่าความสัมพันธ์ของพังและโค พลิกเช่นกันครับ จากเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนแค้นคู่แค้นไปเลย โดยระหว่างที่ทั้งคู่ถูกดำเนินคดีอยู่นั้น สิ่งที่หมอต้องการจาก Colt Cabana ก็คือ เอาพอดแคสต์ที่พูดถึงเขาออกไปซะ แต่พังบอกเฮ้ยเดี๋ยวทนายจัดการให้ และพังก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะจัดการค่าใช้จ่ายทางกฎหมายนี้ทั้งหมดเอง แต่อยู่ๆพังพลิกลิ้นส่งเมลมาบอกโคว่าค่าใช้จ่ายในคดีครั้งนี้อยู่ที่ 513,736 ดอลลาร์ และเราจะชำระแบบเดียวกับโครงการรัฐในประเทศไทยนั่นก็คือ จ่ายกันคนละครึ่ง และฉันจ่ายไปแล้ว 300,000 ที่เหลือก็ของนายนั่นแหละ และตั้งแต่นี้ไป ฉันจะไม่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายใดๆอีก ตอนนี้นายต้องรับผิดชอบตัวนายเอง แต่ถ้านายอยากทำตัวทุเรศไม่ยอมจ่ายก็เชิญ แต่หวังว่าคงไม่ เพราะฉันผิดหวังในตัวนายมานานและไอ้ Colt Cabana อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ซึ่งพังเองก็มีรายได้จาก WWE มาโอ้โหหลายล้านเลยแหละ เป็นกอบเป็นกำ แถมมีเงินจาก UFC ที่ขึ้นไปชก หรือขึ้นไปให้เขาชกเล่นๆมา แต่ Colt Cabana เป็นนักมวยปล้ำอินดี้ที่รายได้ไม่ได้สูงมาก จึงไม่มีเงินมาจ่ายค่าทนายให้พัง โคก็ลองหาทนายคนใหม่ที่ราคาย่อมเยาวกว่าให้กับตัวเองเลยแหละ แต่ทนายของพังก็ส่งเมลมาบอกว่า แม้คุณจะไม่พร้อมที่จะชำระค่าดำเนินคดีทางกฎหมายจากการบริการของฉัน แต่ฉันก็ยืนยันจะเป็นทนายขึ้นแก้ต่างให้คุณในชั้นศาล และฟิลหรือ CM Punk จะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ให้ตราบใดที่คุณทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งจนเกิดเหตุการณ์ให้ฉันไม่สามารถขึ้นแก้ต่างให้กับคุณได้แม้เรื่องราวจะจบลงที่ชัยชนะของพังและโคแต่ทนายคนใหม่ของโคบอกว่าเฮ้ยเขาน่าจะได้รับเงินชดเชยเป็นจำนวนเงิน 200,000 จากคดีนี้นะแต่พังบอกเฮ้ยเขาไม่ได้ฟ้องหมอกลับอะแถมเงินที่ได้มาก็ต้องเอามาจ่ายค่าคดีนี้ไปหมดแล้วก็ทำให้โคสั่งฟ้องCM Punk เสียเองข้อหาผิดสัญญาที่ว่าจะจ่ายแล้วก็เรียกร้องเงิน 200,000 ที่เขาควรจะได้คืนมาบวกกับอีก1 ล้านเป็นค่าเสียหายเชิงลงโทษที่พังหลอกเขาพังก็เลยอ้าวฟ้องมาก็ฟ้องกลับไม่โกงโดยเรียกค่าเสียหาย 600,000 ดอลลาร์และบอกเอ้ยที่แกเอาฉันไปออกพอดแคสต์จนโด่งดังเนี่ยฉันก็ไม่เห็นได้อะไรเลยแล้วก็ทวีตข้อความบอกว่ามันฟ้องฉันมันต้องการจะจบเรื่องทุเรศที่มันสร้างขึ้นมาฉันขอคุยกับมันมันปฏิเสธขอไกล่เกลี่ยมันปฏิเสธขอเสนอเงินให้มันบอกไม่พอฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นความโลภของมันก็มากพอกับความโง่ของพวกนายทั้งหลายที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเลยและพวกนายก็โดนมันหลอกอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ทวีตอีกหลายข้อความอารมณ์ประมาณว่าโคต้องการถลุงเงินจากเขาแล้วก็ผิดหวังในตัวโคอะไรประมาณนั่นแหละแต่ต่อมาคำฟ้องร้องของทั้งสองก็ถูกถอดออกไป จึงไม่มีการไต่สวนและไม่มีใครต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ใครแต่อย่างใดมีแต่เสียมิตรภาพอันดีงามและยาวนานของทั้งคู่ที่มาเสียไปเพราะ Pizza ที่กลายมาเป็นข่าวลือหนาหูว่าที่พังพลิกลิ้นบอกเอ้ยไม่ยอมช่วยกันและแกต้องไปตามทางของแกเนี่ยเพราะว่าโคคาบาน่าไปกิน Pizza ครับทำไมอ่ะโคไปแอบใส่แอลกอฮอล์ใน Pizza ของพังเหรอถึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้นเปล่าเลย พังไม่ได้ไปกิน Pizza กับโคด้วยซ้ำครับแต่โคคาบาน่าไปกิน Pizza กับเควินโอเว่นแซมมี่เซนและเอเดรียนเนวิลหรือแพ็กที่ตอนนั้นเป็นนักมวยปล้ำใน WWE อยู่พังเห็นว่าเฮ้ยมีคดีอยู่กับสมาคม WWE อ่ะก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับคนใน WWE เดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่รู้บานปลายยังไงกลายเป็นทะเลาะกันเสียเองได้แล้วก็ไม่รู้จะใช้เวลานานแค่ไหนในการเยียวยาจิตใจของทั้งคู่เพราะแม้ใน AEW ที่เวลาผ่านมาหลายปีแล้วนะก็มีข่าวว่าพังพยายามกดดันให้ไล่โคคาบาน่าออกจากสมาคมแต่พังก็ปฏิเสธและพังก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงโคคาบาน่าหลังจากที่พังคว้าแชมป์โลก AEW มาได้โดยกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบความสัมพันธ์ของพวกเขาอ่ะจบตั้งแต่ก่อนที่พังจะชำระเงินค่ากฎหมายให้กับโคอีกและเขามีหลักฐานทางอีเมลนะว่าโคบอกเขาเองว่าเขาจะหาทนายและพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองแต่เขาไม่ออกมาแฉหรอกพอหลังจากส่งหมายศาลฟ้องกลับไปเขาก็เพิ่งเห็นว่าเฮ้ยโคยังใช้เงินบัญชีของแม่ของเขาอยู่เลยแล้วก็เริ่มด่าทอทีม The Elite ซึ่งทีม Elite เองก็เป็นคนที่นำโคคาบาน่าเข้าสู่ AEW เนี่ยแหละแล้วก็ด่ากันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันแต่ดูสีหน้าของโทนี่คาแล้วโอ้โห อึดอัดแทนยังบอกไม่ถูกเลยครับ แต่นั่นก็คนละประเด็นและกับคลิปนี้ สรุปเลย ดูแล้วฝั่งของพังดูจะทำเกินกว่าเหตุไปหน่อยนะเพราะรู้อยู่แล้วว่า Colt Cabana เดือดร้อนแน่นอนครับกับค่าใช้จ่ายทางกฎหมายที่เกิดขึ้น เพราะว่าโอ้โหพังแกมีรายได้เป็นล้าน แต่โคนี่คือเป็นนักมวยปล้ำอินดี้ดาวดังอะครับ ค่าตัวก็ไม่ได้สูงมาก เวลาไปปรากฏตัวที่ไหนก็ไม่ได้เยอะเท่าพังหรอกอะไรอย่างเงี้ย และคดีในอเมริกานี่ฟ้องกันฟ้องแทบหมดตัวเลยนะ และเหมือนพังรู้ว่าโคไม่มีเงินจ่ายแน่นอน ฉะนั้นโคต้องทำตามที่พังสั่งทุกอย่างอะไรแบบเนี้ย ไปขัดใจอะไรเขาไม่ได้เลย มันก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องราวเกิดขึ้น แม้แต่เรื่อง Pizza ก็น่าจะมีมูลความจริงอยู่นะแบบเฮ้ยแกทำอย่างนี้ได้ไง แกหักหลังฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่าครับเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไง อะไรคือชนวนที่แท้จริง แต่ที่รู้ๆคงใช้เวลาอีกนานมากๆ อาจจะได้เห็นทั้งคู่จับเข่าพูดคุยกันอีกครั้ง อย่างน้อยเร็วสุดก็คือต้องให้พังลดอีโก้ลงมาเสียก่อนนี่แหละ ไม่งั้นไม่มีทางที่คู่เพื่อนซี้จากอินดี้คืนดีกันได้เลย เพราะยิ่งหลังๆ โอ้โห แกดูจะเตลิดเปิดเปิง กล้าพูด กล้าทำ กล้าเรียกร้องอะไรทุกอย่างแล้วสำหรับตา CM Punk เนี่ย ก็มาดูว่าแกจะไปสุดถึงแค่ไหน รับรองครับแฟนมวยปล้ำบันเทิงแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ